สุดหล่อสายแว้น
Morning ครับเพื่อนๆเช้าวันอาทิตย์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ น้องจักรยานสโลนะครับ และ ยูจิโอหมากระเป๋าของเรานะครับ เห็นหัวไหมครับพวงกุญแจดุ๊ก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 อยู่ด้านหลังนะครับนะพวงกุญแจลูกสุนัขเอ้ยไม่ใช่น้องหมา หมาพันธุ์ปอมมาเลเนียนนะครับนี่ จักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันอูตะเจอหลวงตาแล้ว หลวงพี่หลวงพี่ใส่บาตรกันหน่อยไหมครับเช้าเช้านี้ เช้านี้คุณใส่บาตรแล้วหรือยังนะครับ อ่าแป๊บหนึ่งครับจอดจักรยานกัน <laughs> ตายตาย ใส่บาตรครับหลวงพี่นิมนต์ แวะมาดูบ้านญาติของเรานะครับเยเหลียงนะครับนะฮะวิวชวนตำนะครับรับเหมาคาเฟ่นะครับนี่เช้าเช้าน้ำลงครับนี่ครับเดิมเป็นแลมจอดเรือนะครับประมาณ หกถึงแปด ลำนะครับตอนนี้ต้องย้ายเรือไปหมดเลยครับเพราะน้ำมันท่วมครับ แล้วเห็นอะไรไหมครับเพื่อนนี่วันนี้ โอ้โหเรามา adventure จริงๆนะครับเฮ้ยกอสว่างมาเกยที่ ที่อะไรเนี่ยโอ้โหเละเลยไหมครับเนี่ยครับเป็นสะพานเรือที่ผมบอกเพื่อนไงครับว่าปกตินะครับมันจะเป็นมุมที่มันสวยมากเลยถ่ายภาพมากโอ้แสงสีทองแล้วเนอะพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับโอ้โหสุดเลยอะ เฮ้ยเดิมมันเรียบนะเนี่ย สุดไปห้าเซนแล้วเห็นไหม คือเนื่องจากว่าสะพานมันอยู่บนเข็มครับมันเลยไม่สุดแต่ตรงนี้มันไม่มีเข็มครับมันเข็มอีกอันหนึ่งมันก็เลยสุดเป็นธรรมดาลื่นเฮ้ยลื่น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 ว้ายโคตรเต็มเลยไอ้ เกือบแล้วเกือบโชว์เทพแล้ว โอ้โห ลื่นมากครับลื่นอย่าไปแบล็ด น้ำมันท่วมมานานครับน้ำมันขึ้นมันลงนะครับส่วนมากมันจะมันจะท่วมมิดเลยนะครับวันนี้น้ำลงเยอะครับเช้านี้น้ำลงเยอะเวลาขึ้นก็ขึ้นเป็นเมตรครับโอ้โหหัวเข่าเลยเลอะขี้โคลนนิดหน่อยไม่เป็นไรครับเราก็ไปได้ครับเราสายลุยครับส่วนด้านนู้นไปไม่ได้ครับกอผักตบมันขึ้นมากองบนสะพานเยอะมากเห็นไหมรอยล้อรถผมเป็นไงลื่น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 มากครับหล่อและลื่นเลยครับ หล่อและลื่นสุดๆเลยครับวันนี้เช้านี้นะครับนี่ ตรงนี้น้ำจอดเรือคิดดูดิ ปีหกสองน้ำไม่ท่วมอาเหลียเขาคิดว่าสบายชิวๆปีที่แล้วก็ไม่มีน้ำกั้นมันแค่นี้เหลือๆปรากฏมิดครับมิดครับ มิดจริงๆครับนะฮะก็เลยต้องทุบทิ้งไงเสียเงินเปล่าเลยเฮียนี่ยังต้องสูบน้ำสู้นะครับเพราะน้ำมันซึมเข้ามานะครับดูนะครับ อ่าน้ำปีนี้เยอะนะครับ เยอะกว่าปีหกสองน้อยกว่าปีห้าสี่แค่แค่ประมาณไม่ถึงสามสิบเซนนะครับนะครับไม่งั้นมันก็จะแพร่ไปเยอะเลยครับนะครับ ใครบอกว่าน้ำไม่เยอะน้ำยังเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวสักสิบโมงมันจะขึ้นนะก็เกือบเกือบถนนเนี่ยแหละครับ นะครับ พี่หนุ่ยถึงไหนแล้วเนี่ย รอพี่หนุ่ยอยู่นะจ๊ะ <laughs> เกือบหมดหล่อเกือบหล่อแล้วลื่นมากนะครับเกือบล้ม <laughs> แข็งแรงแข็งแรงครับ <laughs> พี่พี่แต๋วยังไม่มาหรอครับ <laughs> โอ้โหเราก็ไปจักรยานของเรานะครับ ส่งหลวงพี่ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ไปบิณฑบาต เราก็มา ขณะนี้ที่วัดไซมาใต้นะครับมาดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านะครับแสงยามเช้านะครับแสงแดดยามเช้าทำให้ลดอาการซึมเศร้าได้ผมเริ่มซึมเศร้าเปล่าวะเนี่ย <laughs> ซึมเศร้ามากเลยอะ <laughs> ไปครับ โอ้โห โอ้ น้ำลงครับเช้านี้นะครับสังเกตโป๊ะมันจะเอียงลาดลงไปนะครับนี่ แสงสีทองครับวันหนึ่งเห็นได้ประมาณไม่ถึงห้านาทีนะครับมาดูกัน น้ำยังคงไหลลงอย่างแรงเห็นไหมครับกอตักตบสวาไหลลงนะฮะจากซ้ายไปขวาอย่างเร็วนะครับ เช้านี้นะครับสะพานเจมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์ยังไม่ได้ปิดไฟนะครับไม่รู้จะมองเห็นแสงไฟไหมสายตาผมมาเห็นแสงไฟยังสีชมพูอยู่เลยอันนี้กล้องมันซูมไปไกลๆมันอาจจะมองไม่ชัดนะครับนะฮะยังเปิดไฟอยู่เลยนะครับยอดสะพานยังมีไฟอยู่นะครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเออเห็นนะอันนี้ไฟสีชมพูอยู่นะครับเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆทำไมวันนี้ไม่ปิดไฟอ่ะนะ ปกติจะปิดไฟตั้งแต่ตอนสักสักสองทุ่มกว่าก็ปิดไฟแล้วยังไม่ปิดไฟนะครับ อ่า นะฮะแสงสีทองนะครับรถไฟฟ้าส่งไปหาเธอแล้วนะจ๊ะเธอนี่ผมกำลังส่งรถไฟฟ้าไปหาเพื่อนๆนะครับที่กรุงเทพนะครับ <laughs> ต้องข้ามแครายก่อนอ่าข้ามข้ามสะพานคลองพงเพชรก่อนครับถึงเป็นกรุงเทพตอนนี้เป็นจังหวัดนนทบุรีนะครับนี่เห็นไหมครับรถไฟฟ้าไปหานะเธออ่า น้ำลงเป็นไงฮะเป็นเมตรเลยใช่ไหมครับนี่เห็นไหม น้ำลงไปประมาณเมตรห้าสิบเซนได้มั้งครับนะฮะถ้าขึ้นมาก็ประมาณขอบบนนะครับนะครับเพราะมันปริมายังต้องกั้นกระสอบทรายอีกสองชั้นเลยเห็นไหม น้ำยังเยอะอยู่นะครับแล้วก็เป็นข่าวดีนะครับน้ำระบายลงไปทะเลชิวๆนะฮะ ปีที่แล้วนะครับ ก่อนลอยกระทงน้ำแห้งไปล่วงหน้าตั้งสองเดือนปีนี้เหลืออีกไม่กี่วันก็ลอยกระทงแล้วใช่ไหมครับไม่ถึงเดือนแล้วเนอะนะน้ำยังเยอะอยู่เลยนะครับยังขึ้นมาท่วมสะพานที่รับเหมาคาเฟ่เลยปีที่แล้วนี่รับเหมาคาเฟ่เปิดวันแรกนะครับ โอ้โหไฟสว่างคนแถวนี้เดินตึ้มนะครับมาเที่ยวได้นะครับวัดไซมาใต้ผมคิดว่าลอยกระทงน่าจะมีงานแต่ปีนี้ทำไมยังไม่ขึ้นป้ายก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวคงขึ้นครับใกล้ๆนะฮะแต่ลอยกระทงก็ไม่ขึ้นป้ายนะแต่คนเยอะแยะแน่นอนมาลอยกระทงกันนะครับเพื่อนๆอ่านะครับพระอาทิตย์ของเราใกล้จะมาแล้วนะครับ <laughs> เราดูไหมครับนี่แสงสวยนะครับนี่นะ ปีวันหนึ่งวันหนึ่งเราจะเห็นพระอาทิตย์แสงสีทองได้ประมาณสัก ไม่นานครับแป๊บเดียวครับถ้ามันขึ้นเต็มดวงก็จะขาวแล้วก็สว่างโจ้โอ้หมาเราอยากจะออกมาครับแป๊บหนึ่งนะครับ ง่ายๆครับลมแรงครับเช้านี้ลมหนาวมาวันที่สองแรงกว่าเมื่อวานเยอะเลยนะครับแต่ยังไม่เย็นยังไม่เย็นสักใจดูน้องหมานี่หลับตาเคลิ้มเลยอืมนี่ไงยูจิโอสวยไหมครับลูกสาวลูกสาวตัวเล็กของผมไม่ใช่ลูกสาวคนเล็กลูกสาวตัวเล็ก นะครับลูกสาวตัวเล็ก นะฮะแต่ไม่ใช่น้องเล็กที่สุดของบ้านนะครับนี่ หอมหอมหอมวันนี้ขนนุ่มนะครับเมื่อวานอาบน้ำแล้วแปรงฟันแล้ว อ้าวกลับมาดูอยากดูพระอาทิตย์ขึ้นไม่อยากดูหน้าพี่ป้อมแล้วโอเคได้แป๊บนี่เครื่องบินก็มีฮะ เออแป๊บหนึ่ง วันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ายังไม่โผล่นะครับ ตื่นตื่นตื่น <laughs> วันนี้พระอาทิตย์ตื่นสายนะครับแต่ไม่ขี้เกียจนะครับ พี่หน่อยตื่นหรือยังครับอืมท่านพี่สมบูรณ์ตื่นยังครับอืมพี่ตีตื่นหรือยังอ่าพี่ วาสนา ตื่นหรือยังครับแหมพี่พี่ที่เกษียณพี่อีทนะครับพี่อีทสุธีมนนะครับพี่โต ตื่นยังอ่า มาออกกำลังกายกันแสงสีทองเออ เต็มดวงแล้วนะเพื่อนๆถ่ายไม่ทันมันขึ้นไวมากเลยแป๊บเดียวเต็มดวงแล้วนะเพื่อน นี่แข็งแรงแข็งแรงทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ เจอหลวงพี่ที่เมื่อกี้เราใส่บาตรครับ เมื่อสักครู่พี่หนุ่ยโทรมานะครับ สาธุครับสาธุครับ เมื่อสักครู่พี่หนุ่ยโทรมาแล้วนะครับพี่หนุ่ยสุดหล่อของเรานะครับโทรมาแล้วบอกว่าถึงสะพานเจดแล้วป้อมอ่ะเราปั่นย้อนไปนะครับเดี๋ยวจะได้ไปเจอพี่หนุ่ยกลางทางนะ เราจนได้ครับ นี่อ่ามาแล้วครับพี่หนุ่ย
morning ตัวเล็กด้วยข้างหลัง
ไปไปเลยเปล่าไปนู่นหรือไปไหน พี่หนุ่ยจะไปขี่ที่ไหนครับนี่ ไปทางนู้นอันนำเลยพี่ อ่าเดี๋ยวไปถ่ายบนสะพานแล้วกันไปถ่ายบนสะพานอ่ะไปตามพี่หนุ่ยของเราไปครับพาพี่หนุ่ยสุดหล่อของเราฮะ
ไม่รถน้องเดี๋ยวพี่ไปให้พาถ่ายหน้าศาลากลางไง
อ่ะ
มันจะแมทกันเลยสวย
อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเคแต่แต่ไม่ได้แต่งชุดไทยมาเลี้ยวเลี้ยวพี่เลี้ยวเลี้ยวตรงไปทางตัน
ศาลาแบบ
<laughs> เดี๋ยวตกน้ำ
ป้อมให้พี่ปั่นขึ้นเนินหอบจะตายแล้วเนี่ย
<laughs>
นี่จะมามาหา
หมาหมาหมาพี่หนุ่ยกลัวหมา
นี่น่ารัก
<laughs> ไม่กัด
เฮ้ยตัวเล็กเฮ้ยตัวเล็กไปด้วยเหรอ
เราไปด้วยดิ
เดี๋ยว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 พี่ถ่ายเองบ้างเดี๋ยว
หน้าพี่หนุ่ยนะ
อ่าเพราะอันนี้เป็นย้อน
ครับขณะนี้เวลาเท่าไหร่ครับพี่
ไปไอ้หกโมงสี่สิบหก
หกโมงสี่สิบหกนาทีนะครับเราอยู่ที่ สะพานข้ามคลองอ้อมนนท์นะครับนะฮะนี่พี่หนุ่ยสังเกตว่าเห็นอะไรไหมครับกอสวะเพียบเลยครับ
เยียบเลยครับ
และประตูน้ำวันนี้เปิดป่ะเปิด
ปิดอ๋อเปิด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 
เปิดเปิดวันนี้เปิดนะครับให้น้ำระบายออกบ้างแต่ว่ามันระบายยากนะครับนี่
น้ำแห้ง
<laughs> พี่หนุ่ยอยาก enjoy กับน้องน้องน้องเราจีจีโอโอ้ข้างหลัง <laughs> นี่
ครับนี่มาปั่นกับน้องป้อมนะฮะกับยูจิ <laughs> อันนี้เห็นยูจิเต็มเต็มครับขอบอก <laughs> ด้านน้องป้อมไม่เอาแล้วเอายูจิแล้วอยู่ด้านหลัง <laughs>
ครับพี่หนุ่ยแล้วด้วยครับนี่พี่หนุ่ยขาแรงดำไปแล้วโอ้ยแบบชิวๆ
รถน้องคนละเรื่อง ปั่นได้ขนาดนี้ผมเก่งเนี่ยพาไปปั่นรอบนี่ รอบนอนนี่นี่ธรรมดา
พี่หนุ่ยยังยังยังไม่โดนป้ายยาเดี๋ยวจับพี่หนุ่ยป้ายยาปั่นดีกว่า
ไม่ต้องไปแล้วเนี่ยปั่นแล้ววันเนี้ย
ไม่กล้าปั่นพี่หนุ่ยไม่กล้าปั่นหรอกขึ้นสะพานได้ไงวะป้อม
ไม่รู้นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิให้ลืมให้พี่หนุ่ยถ่ายตอนขึ้นสะพานเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะอึ้งบอกคันนี้ก็ขึ้นได้
โอ้โหปั่น
เกียร์เดียวเกียร์เดียวเกียร์หัวยูจิโออยู่นะจ๊ะ
ขาแรงนี่ไม่ได้เลย
แข็งแรงแข็งแรงครับคนละสี่บาทครับข้ามฟากใช่ไหมครับไม่รู้ ห้าบาทโอ้ห้าบาทครับห้าบาทครับมีรถด้วยครับ เรือมาแล้วครับกำลังดิฟเข้าฝั่งนะครับ เรือมาแล้วครับดิฟเข้ามาแล้วครับดิฟเข้ามาแล้วครับดิฟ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 เรือ เราจะยกพลขึ้นบกที่นี่นะครับ รับน้ำหนักผู้โดยสารได้ห้าได้หกสิบคนนะครับ มีหลายลำนะครับ เรากำลังยกพลขึ้นบกนะเอ้ยลงเรือนะครับ ลงเรือนะ เรากำลังนั่งเรือข้ามฟากนะครับยกพลขึ้นบกนะครับ ยูโยกลัวป่ะเนี่ยลงน้ำว่ายน้ำไม่เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงนู้นนะครับตรงนู้นเป็นเรือเรือเรือไฟฟ้าใช่ไหมพี่นู่นลำใหญ่ๆนู่นเรือไฟฟ้า
ใช่ใช่เลยครับ
นะครับหลายลำครับ เฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกมันตะกาย นะเราเรายกพลขึ้นบกนะครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนี่ ด้านหน้าของด้านนู้นคือเรือเรือไฟฟ้าหลายลำนะครับ bye bye บางศรีเมืองนะครับ เดี๋ยวจะกลับอีกทางนะครับ บอกเพื่อนว่าน้ำมันนิ่งเป็นกระจกเลยนะพี่ เดี๋ยวซูมให้ดูให้ดูวัดนี่นี่นี่เรือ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 ครับผ่านพี่หนุ่ยไปนี่พี่หนุ่ยของเราก็หล่อเข้มนะครับนี่โอ้มุมนี้หล่อพี่มุมนี้หล่อหันหน้าเงยหน้าหน่อยครับพี่ นี่กำลังยกพลขึ้นบกนะครับอืม จะโดนแม่ด่าไหมเนี่ยเอาลูกมาทรมานลงน้ำเนี่ยน่นยกพลขึ้นบกอย่างหล่อเลย อ่ะ ยกพลขึ้นบกครับ บางสีเมืองฝั่งนู้นนะครับ เราไปนั่งแพลอยน้ำใช่ไหมครับ ตรงนี้
เดี๋ยวเราจะไปว่ายข้ามนู่นเลย
ว่าเออตรงไหนพี่หนุ่ยลงเลยลงเลยพี่หนุ่ยโดดโดดโดด <laughs> ยูจิโอยังอยู่นะครับ
จีโออยู่ข้างหลังนะจีโอ
คือบางขวางนะครับร้านอาหารบางขวางนะครับด้านนู้นคือ
วัดไอ้นี่ไงที่ติดกับ มันเลยเลยวัดวัดไอ้นี้มันเนี่ยข้างในอ่ะที่ปั่นจักรยานเนี่ย
หรอ เนี่ย มันหักไปเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้เรามาจากทางนู้นนะครับสะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์นะ
สะพานเจ แล้วเราก็ปั่นอ้อมไปนี
เดี๋ยวเราต้องปั่นกลับกันประมาณสักยี่สิบโลเพราะวันนี้เกินแน่นอน
่ เนี่ยเมื่อกี้เราปั่นอ้อมไปนู่นไปนู่นข้ามเรือฝั่งโน้น
นู่นเอาเราเราไปนั่งยกพลขึ้นบกตรงนู้นมานะครับนี่เห็นไหม
นู่นนะท่าเรือท่าเรือนู่นท่าเรือนู่น
ท่าเรือท่าเรืออยู่โน่นมีสิงห์ครับมีสิงห์นะเนี่ยท่าเรือเรายกพล
นี่ ท่าเรือบางสีเมืองครับ
ทางสิงห์เมืองนะครับโอเคครับ ป้าเป็นไงชอบไหมจ๊ะที่รักฮะวันนี้เราอยู่กันที่คุกบางขวางนะครับไหนยูจิโอเจ้า
ไม่ ไม่ใช่คุกเป็นเป็นคอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าคุกหน้าคุกบางขวางเนี่ยด้าน
อะไรร้าน Cook Coffee
ด้าน ร้าน Cook Coffee ครับนี่เออยูจิโอเจ้าชอบไหมจ๊ะทำไมอยากจะลงน้ำเหรอลูกลงน้ำหนูจะลงน้ำเหรอเมื่อกี้ข้ามเรือข้ามฟากมา
นี
ส่นุกไหมจ๊ะที่รักอืม อยู่บนสะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์นะครับเดี๋ยวจะให้พี่หน่วยถ่ายคลิปให้นะครับ ลาพี่หนุ่ยบ๊ายบายตรงนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ โอเค ใกล้ถึงบ้านเราแล้วนะครับวันนี้ก็ระยะทางร่วมสามสิบกิโลเมตรนะครับหมาเรายังอยู่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับน้ำอาหาร ห้องน้ำหาให้หมาตลอดทางนะครับ <laughs> สงสัยกลับไปนี่เมียโทรมาตามครับไม่ได้ห่วงผมเลยห่วงแต่ยูจิโอเอาไปเที่ยวไกลนะเธอ วันนี้สนุกไหมยูจิโอ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ครับบ๊ายบายใส่ผมจะก้นลายนะครับ